เราคือบริษัทที่ปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญาและการพัฒนาธุรกิจ ATPSERVE จำกัด ATPSERVE นะครับเกิดขึ้นจากปัญหาที่ว่าในการทำธุรกิจหนึ่งๆผู้ประกอบการเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินที่ต้องอาทำให้สำเร็จ แน่นอนครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการโฟกัสไปที่การขายสินค้าและบริการทำให้ในบางครั้งเนี่ยผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เอส เอ็ม อี ที่มีทรัพยากรที่จำกัดเนี่ยมักไม่มีเวลาที่จะทำบางอย่างที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษ เช่นการขึ้นทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา การขึ้นทะเบียนอย.การขึ้นทะเบียนนวัตกรรม รวมถึงเรื่องงานออกแบบทำให้ไม่มีเวลามากพอนะครับที่จะใส่ใจหรือทำเพียงผิวเผิน สุดท้ายนะครับเราก็ได้การจดทะเบียนที่ยังมีประสิทธิภาพไม่ถึงเท่าที่ควรนะครับ ATPSERVE เนี่ยจึงเกิดขึ้นโดยมีความตั้งใจที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนผู้ประกอบการโดยบริการทรัพย์สินทางปัญญาและการพัฒนาธุรกิจที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับเหมือนดังชื่อของบริษัทเรานะครับที่ว่า ATPSERVE มาจากคำสองคำคือคำว่า เอ ที พี หมายถึงสารให้พลังงานในสิ่งมีชีวิต และ Serve ก็คือการให้บริการนะครับรวมกันก็คือเราต้องการที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนผู้ประกอบการในการที่จะให้บริการด้านทรัพย์สินทางปัญญาและการพัฒนาธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพและเข้าถึงได้ง่ายครับ ATPSERVE นะครับมีบริการอยู่ด้วยกัน สาม เสาหลักนะครับ หนึ่ง ก็คือในเรื่องของ Ecosystem สอง ในเรื่องของ Project Development และ สาม ในเรื่องของ Commercialization ในเสาของ Ecosystem นะครับเราให้บริการในการสร้างสภาพแวดล้อมด้านการพัฒนานวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกอบรมนะครับในเรื่องของการทำ e-learning platform นะครับในส่วนของ Project Development นะครับก็คือการสร้างไอเดียของลูกค้าให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับจะรวมถึงบริการในเรื่องของการดีไซน์นะครับการออกแบบบรรจุภัณฑ์การออกแบบโลโก้การออกแบบ สินค้าเป็นต้นนะครับและสุดท้ายคือ commercialization คือการนำผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเข้าไปสู่การขายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผ่านบริการไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาการจดทะเบียนอย.การขึ้นทะเบียนนวัตกรรมนะครับรวมไปถึงเรื่องของการทำ business matching หรือการ licensing นะครับอันนี้ก็เป็นบริการคร่าวๆของ ATPSERVE เรานะครับ ผมและทีมงานทุกคนนะครับทราบเป็นอย่างดีว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความรับผิดชอบและมีความตั้งใจในการที่จะทำธุรกิจหนึ่งๆเป็นอย่างยิ่งนะครับเราเนี่ยจึงพยายามในการที่จะสร้างสรรค์บริการที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพและเข้าถึงได้ง่ายโดยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถที่จะแบ่งเบาภาระทางธุรกิจและเข้าไปอยู่ในทุกๆช่วงการเติบโตของธุรกิจของคุณลูกค้าได้ครับ